สวัสดีเพื่อนชาวลูนมิดการ์ดใน Ragnarok Origin ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตว์เลี้ยงในระดับ S ตัวใหม่ และก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยง limited ตัวแรกของเซิร์ฟ Global อีกด้วย นั่นก็คือ Rocker Bully นั่นเอง ซึ่งในส่วนของความสามารถนั้นนะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม MARK BREAKER ขอแนะนำให้รู้จักร้าน CGC Thailand บริการขายบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด 24 ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นเพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน CGC Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage CGC Thailand หรือเว็บไซต์ www.cgcthailand.com สำหรับ Rocker Bully นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่เหมือนถูกออกแบบมาให้เอาไปใช้สู้กับโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นด้วยกันโดยเฉพาะเลยครับ ด้วยความที่ Rocker Bully เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งหากเทียบกับสัตว์เลี้ยงในระดับ S ทั้งหมดที่มีมานะครับก็จะเป็นขนาดกลางทั้งหมดเลย นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นเผ่าสัตว์อีกด้วย นั่นเท่ากับว่าการ์ดที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยนิยมนำมาใช้กันในโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Skeleton Worker นะครับหรือว่าการ์ด Hydra เนี่ยก็จะไม่ได้ส่งผลกับ Rocker Bully มาก หากเทียบกับสัตว์เลี้ยงในระดับ S ตัวอื่นๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยจะดูเหมือนกับว่า Rocker Bully นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทแท้งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่เน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายครับมีลักษณะการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติเนี่ยเป็นแบบเวทนะครับแล้วก็ยังมี Passive Skill ที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทได้อีกเป็นจำนวน 40% ด้วยกัน และแน่นอนครับว่าด้วยความที่ Rocker Bully เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงในระดับ S นะครับหากเราสามารถที่จะ awake ไปได้จนถึงขั้น 10 เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้แตกต่างจากเดิม รวมไปถึงตัวเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะมีความอลังการเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ Exclusive Skill หรือว่าทักษะพิเศษของ Rocker Bully กันต่อเลยดีกว่าครับ ในส่วนของ Exclusive Skill ของ Rocker Bully นั้นนะครับมีชื่อว่า Dead Solo โดยหลังจากที่สกิลนี้ทำงานเนี่ยจะทำการมอบ buff ที่จะทำให้สามารถสร้างความเสียหายกับ monster ประเภท Demi Human ซึ่งรวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 10% ให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้สูงสุดเป็นจำนวน 5 คนที่อยู่ในรัศมี 8 เมตร ต่อเนื่องนาน 6 วินาที ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเวทท่า Shadow นะครับเป็นจำนวน 1,100% ให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะ 8 เมตรนะครับเป็นจำนวน 5 ตัว หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีกเป็นจำนวน 6 ครั้งในช่วงระยะเวลา 4 วินาที ในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเวทท่า Shadow เป็นจำนวน 450% damage และในขณะที่ Rocker Bully เนี่ยทำการตีกลองอยู่นั้นศัตรูที่อยู่ในระยะโจมตีเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายได้ลดน้อยลงเป็นจำนวน 10%ด้วยกันครับ ต่อมาครับ เมื่อเราทำการ Awake 3 ได้ก็จะมี Effect Rebel Will ที่จะทำการเพิ่มรัศมีของ Skill Death Solo จาก 8 เมตร เป็น 10 เมตร และในช่วงระยะเวลาที่ Rocker Bully เนี่ยทำการตีกลองอย่างต่อเนื่องอยู่นั้นศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้เนี่ยก็จะถูกลด Healing Effect ลงนะครับหรือว่าทำให้ฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยได้ลดน้อยลงนั่นเอง แต่เอฟเฟกนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ส่งผลกับบอสนะครับ นอกจากนี้เนี่ย Rocker Bully ก็ยังจะได้รับ buff ที่จะทำให้สามารถสร้างความเสียหายกับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human ซึ่งรวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 12%ด้วยครับ ต่อมาก็คือ Awake 5 ครับ Rocker Bully เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิม 1,100%เป็น 1,400%และการสร้างความเสียหาย 6 ครั้งต่อมานะครับก็รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยจาก 450%เป็น 550%นอกจากนี้นะครับ Rocker Bully เนี่ยยังทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้นั้น สามารถสร้างความเสียหายกับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human ซึ่งรวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่ 10%เป็น 20%และทำให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากสกิล Death Solo นี้นะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ลดลงถึง 20%ด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงช่วงของการ Awake 8 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญมาก ๆ เลย โดยความสามารถแรกนะครับก็คือจะเป็นการอัปเกรด Effect Rebel Will ซึ่งจะทำการขยายระยะโจมตีของ Death Solo ให้กว้างเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นจำนวน 12 เมตร และศัตรูนะครับที่ได้รับความเสียหายจากสกิล Death Solo เนี่ยก็จะไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ แต่เอฟเฟกนี้ก็จะยังคงไม่มีผลกับบอสเหมือนเดิม นอกจากนี้นะครับในขณะที่ Rocker Bully เนี่ยทำการใช้สกิล Death Solo อยู่ก็จะไม่ได้รับความเสียหาย อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายกับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human ซึ่งรวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากเดิมที่ 12%เป็น 18%สุดท้ายเลยนะครับกับเอฟเฟกต์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ Rock Frenzy โดยหลังจากที่ Death Solo จบลงนะครับ Rocker Bully เนี่ยจะทำการพุ่งไปยังเป้าหมายที่ใกล้ที่สุด และสร้างความเสียหายเวทท่า Shadow กับศัตรูตัวนั้นเป็นจำนวน 600% damage เป็นจำนวน 1 ครั้งครับ แล้วก็มาถึงช่วงของการ Awake 10 นะครับ ซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว โดยความสามารถเนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิล Death Solo เป็นจำนวน 1,700%และการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 6 ครั้ง ก็จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวนครั้งละ 650%นอกจากนี้นะครับก็มีความสามารถใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาครับ นั่นก็คือศัตรูที่ได้รับความเสียหายเนี่ยมีโอกาส 20%ด้วยกันที่จะติด stun ในช่วงระยะเวลา 4 วินาที สุดท้ายเลยนะครับก็คือความสามารถในการมอบ buff ที่จะทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้นั้น สร้างความเสียหายกับมอนสเตอร์ประเภท Demi Human ซึ่งรวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่ 20%เป็น 30%และขยายระยะเวลาของ buff นี้นะครับให้นานยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 10 วินาที สุดท้ายนะครับนั่นก็คือความสามารถในการ debuff ศัตรูที่จะทำการลด damage ที่ศัตรูจะสร้างให้กับเราเนี่ยได้ลดน้อยลงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก จากเดิมนะครับที่ 20%เป็น 30%ครับ ซึ่งในส่วนของการ Awake นี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าในตอนที่ไม่ได้ Awake อะไรเลยเนี่ยก็มีความสามารถอยู่ในระดับกลางๆครับมีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แล้วก็มี buff ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้รวมไปถึง debuff ศัตรูแต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก ซึ่งหากใครนะครับที่มีงบในการเติมอยู่ในระดับกลางๆ และต้องการที่จะเอา Rocker Bully เนี่ยมาใช้ในการปั่นป่วนศัตรู ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า Awake ไปที่ระดับ 3 เนี่ยก็น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แต่หากใครนะครับที่ต้องการปลดล็อกประสิทธิภาพสูงสุดของ Rocker Bully ระดับ 8 เนี่ยก็ถือว่าโอเคสุดๆแล้ว แต่หากอยากได้ Crowd Control อย่างการ stun ศัตรูเป็นวงกว้างนะครับ Awake 10 เนี่ยก็คือคำตอบครับ มาต่อกันที่ส่วนของ Attribute ครับ ด้วยความที่ Rocker Bully เนี่ยเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเวทนะครับ ดังนั้น status ที่จำเป็นมากๆในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยนั่นก็คือ MATK นั่นเอง ส่วนอีก 2 สิ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นก็คือในส่วนของการเพิ่มค่า Max HP แล้วก็ค่า Def รวมไปถึงความสามารถในการลด skill cooldown ลงเนี่ยก็จำเป็นมากๆนะครับ เพราะ Exclusive Skill ของ Rocker Bully เนี่ยมีระยะเวลาที่นานกว่าปกตินะครับ ในขณะที่สัตว์เลี้ยง S ตัวอื่นๆเนี่ยจะมีระยะเวลา cooldown ของ Active Skill อยู่ที่ 8 วินาที แต่ว่า Rocker Bully เนี่ยจะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 12 วินาที ดังนั้นนะครับในส่วนของของสวมใส่เนี่ยนอกจากจะต้องเน้นในส่วนของการเพิ่มพลังชีวิต เพิ่มในส่วนของ MATK แล้วนะครับก็จะต้องหา Acceleration Skill Cooldown ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ต่อมาครับเรามาดู Passive ที่น่าสนใจที่จะได้รับจากการ Awake Rocker Bully กันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ Awake 3 นะครับ เมื่อ Rocker Bully เนี่ยได้รับความเสียหายจนถึงตาย ก็จะเข้าสู่สถานะ Invisible หรือว่าอมตะในช่วงระยะเวลา 3 วินาที และทำการฟื้นฟูพลังชีวิตไปจนถึง 40% ของ Max HP นะครับ มี cooldown อยู่ที่ 60 วินาที ต่อมานะครับก็คือในส่วนของการ Awake 5 ครับ จะมีความสามารถเพิ่มเติมอย่าง Frost Aura นะครับที่จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูที่อยู่ในบริเวณโดยรอบลงนะครับแต่จะทำการหัก mana เป็นจำนวน 2 หน่วยต่อวินาที และจะปิดใช้งานทันทีนะครับหาก SP หรือว่า mana เนี่ยเหลือน้อยกว่า 10% Passive Skill ต่อมาที่น่าสนใจเนี่ยอีกทีหนึ่งก็ในช่วงของการ Awake 9 เลยครับ นั่นก็คือจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ skill ท่า Shadow นะครับ ซึ่ง skill Death Solo ซึ่งเป็น skill Exclusive Skill ของ Rocker Bully เนี่ยเป็นท่า Shadow จึงได้รับความสามารถในการ boost damage ในส่วนของตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วย สุดท้ายนะครับก็คือการ Awake 10 ครับ ที่เมื่อ Rocker Bully เนี่ยถูกโจมตี ก็จะเพิ่ม P damage แล้วก็ M damage นะครับให้กับตัว Rocker Bully เองเป็นจำนวน 1%สามารถที่จะทับซ้อนได้สูงสุดเนี่ยเป็นจำนวน 25%ครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายครับ นั่นก็คือส่วนของการ cultivate โดยผมนะครับจะพยายามหาเป็นในส่วนของค่า Vit แล้วก็ค่า Int ครับ โดยในส่วนของค่า Vit เนี่ยก็จะได้ทำให้ Rocker Bully นั้นสามารถที่จะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนค่า Int เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการสร้างความเสียหายเวท ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราอาจจะมีค่าอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยก็ได้ อย่างเช่นค่า Dex นะครับก็ช่วยเพิ่มในส่วนของ MATK ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนค่า Luck นะครับก็อาจจะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะให้ Rocker Bully เนี่ยโจมตีติด Critical ได้ แต่ถึงจะไม่ได้สนใจในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบติด Critical นะครับค่า Luck เนี่ยก็ยังมีประโยชน์ตรงที่ช่วยเพิ่ม Crit Def ให้นั่นเองครับ เอาละครับทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพรวมกันนะครับ โดยสำหรับ Rocker Bully เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงในระดับ S ที่มีความสามารถโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ไปพร้อมๆกับการ buff เพื่อนๆที่อยู่ในทีม รวมไปถึง debuff ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบได้นะครับ ซึ่งการสร้างความเสียหายของ Rocker Bully เนี่ยการโจมตีปกติจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทแบบไร้ธาตุแต่เมื่อใดก็ตามที่กดใช้งาน Exclusive Skill เนี่ยก็จะกลายเป็นความเสียหายเวทธาตุ Shadow และด้วยความที่ Passive Skill นะครับมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทได้เป็นจำนวน 40%จึงทำให้ Rocker Bully นั้นค่อนข้างมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียว ในส่วนของการเอามาใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับ Rocker Bully เนี่ยจะมีความสามารถในการมอบ buff ที่จะทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้นั้นสามารถสร้างความเสียหายกับ monster ประเภท Demi Human ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับก็ยังมีความสามารถในการที่จะทำให้ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยติด debuff ที่จะถูกลด damage ที่สร้างได้ลงนะครับเป็นจำนวน 10%ด้วยกัน เริ่มต้นเนี่ยตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะมากนะครับแต่หากทำการ awake หรือว่าปลดล็อก Rocker Bully ไปได้ในระดับที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น buff แล้วก็ debuff ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนอกเหนือจากความสามารถในเรื่องของการเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันแล้ว การใช้งานในโหมดทั่วๆไปหรือว่า PVE เนี่ย Rocker Bully จะถูกจัดอยู่ในระดับกลางๆนะครับอย่างแรกเลยถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่หากเทียบกับสัตว์เลี้ยงในระดับ S ก่อนหน้าอย่างดันเนลนะครับก็จะมีความสามารถโดดเด่นกว่า ตรงที่สามารถที่จะเคลียร์ monster เป็นจำนวนมากได้ โดยไม่จำกัดจำนวน แต่ Rocker Bully เนี่ยถึงแม้ว่าจะสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้เหมือนกัน แต่ว่าจะสามารถสร้างความเสียหายได้เพียงแค่ 5 เป้าหมายเท่านั้น ดังนั้นนะครับในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ในเรื่องของการเอาไปใช้เคลียร์ monster เป็นจำนวนมากในดันต่างๆ อย่างเช่น Endless Tower หรือว่าหอคอยร้อยชั้นนะครับดันเนลเนี่ยก็น่าจะยังคงสามารถทำหน้าที่ในส่วนของตรงนี้ได้ดีอยู่ อีกทั้งด้วยความที่ Exclusive Skill ของ Rocker Bully นั้นเป็นท่า Shadow ที่จะสามารถ Counter Damage ได้เพียงแค่ธาตุ Holy เท่านั้น ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า monster แล้วก็บอสธาตุ Holy ในเกมนี้เนี่ยมีไม่เยอะสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าในโหมดล่าสุดอย่าง Jubilost Rune เนี่ยจะสามารถเอาไปใช้งานได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับการใช้งานทั่วไป โดยเฉพาะหลังจากที่ map กาดเฮมมาแล้วเนี่ย โอกาสในการที่จะได้หยิบ Rocker Bully มาใช้ในการฟาร์มเนี่ยก็จะลดน้อยลง แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าในโหมด PVE เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเทียบเท่ากับสัตว์เลี้ยงในระดับ S ตัวอื่นๆ แต่ในโหมด PVP หรือว่าโหมดที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันนั้น ก็ต้องยอมรับเลยครับว่า Rocker Bully นั้นมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่น เพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงในระดับ S ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในส่วนของตรงนี้โดยเฉพาะครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ Rocker สัตว์เลี้ยงในระดับ S และเป็นสัตว์เลี้ยง Limited ตัวแรกของ Serve Global ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ